ปีใหม่ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะคะ เราก็ไปเฉลิมฉลองปีใหม่กับครอบครัวกันทั่วนทุกทั่วหน้ากันครบหมดแล้ว วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาฉลองปีใหม่กับเด็กๆของเราที่โรงเรียนของเรานะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่เก้ามกราคมค่ะ ก็ถือว่าเป็นวันที่เหมาะสมแล้วนะคะสำหรับการจัดงานปีใหม่ให้กับน้องๆหนูๆโรงเรียนของเรานะคะ วันนี้ก็เลยอนุญาตให้ทุกคนแต่งชุดสวยหล่อที่สุดนะคะ มาร่วมงาน แล้วก็นำของขวัญนนะคะ มาแลกเปลี่ยนกันในช่วงเช้านี้นะคะ ก็จะเป็นการรวมตัวของห้องเด็กเล็กไปจนถึงห้องอนุบาลสามนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆของเราก็จัดเต็มมาเลยค่ะ ชุดน่ารักชุดสวยชุดหล่อมาเลยนะคะ พร้อมเพรียงกันทุกๆคนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะร่วมกิจกรรมอะไรก็ตามนะคะ เราต้องเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระกันให้เรียบร้อยซะก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราถึงจะได้เริ่มกิจกรรมกันค่ะ อันดับแรกนะคะก็จะมาสนุกสนานกันนะคะ น้องๆแต่ละชั้นก็จะมาออกมาแสดงความสามารถเต้นประกอบเพลงนะคะ เต้นประกอบเพลงที่ตัวเองชอบนะคะ สนุกสนานกันนะคะ ท่านที่ด้านหน้าห้องกันนะคะ วันนี้เราใช้ที่อาคารส่วนกลางห้องโถงของโรงเรียนของเราน้องๆก็มาพร้อมเพรียงกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็ประดับประดาไปด้วยลูกโป่งนะคะ เราก็จะมาสนุกสนานด้วยกันนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆก็จะออกมาเต้นด้วยกันค่ะ สนุกไปด้วยกันนะคะ วันนี้งดเรียนหนึ่งวันจ้า ให้ทุกคนได้สนุกสนานกันนะคะ แล้วของขวัญนะคะ ก่อนที่เราจะไปจับฉลากแลกเปลี่ยนของขวัญนะคะ เราก็จะให้น้องๆนะคะ แยกย้ายกันไปแต่ละห้องนะคะ คุณครูก็จะเป็นคนที่จับฉลากให้กับเด็กๆนะคะ เห็นไหมคะ แต่ละคนชุดสวยชุดหล่อมาหลังจากที่เราแสดงกิจกรรมนะคะ ร่วมร้องรำทำเพลงไปด้วยกันแล้วนะคะ ระหว่างนี้คุณครูก็จะจัดเตรียมนะคะ ฉลากของขวัญ แล้วก็มีวันนี้เรามีอาหารพิเศษนะคะ ให้กับเด็กๆของเรานะคะ เห็นไหมคะ เออ เอา เอา เอาลูกเอาไปใส่ให้เต็มที่เลยค่ะ อ่า เต้นไป เต้นไป อ๋อ มันไปด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็จัดชุดสวยงามมาเพื่อเด็กๆนะคะ เห็นไหมคะ เด็กของเราก็สนุกสนานแต่ละคนน่ารักไหมคะ น่ารักมากเลยค่ะ อาชแวบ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 ค่ะ เต็มที่กันเลยค่ะ แต่ละคนนะคะ อ่ะ อ่ะ ใส่กันไปนะคะ ในช่วงที่เด็กๆสนุกสนานนะคะ เราก็จะมาจัดเตรียมอาหารให้กับน้องๆหนูๆมาแล้วค่ะ อาหารพิเศษของเด็กๆนะคะ กินกันตุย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 เลย นั่นก็คือ นักเก็ตไก่ค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆชอบมากเลยนะคะ จิ้มกับซอสมะเขือเทศแล้วก็มายองเนสนะคะ แล้วก็ยังมีเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะ ดูดิคะ นั่งกินเป็นระเบียบเรียบร้อยน่ารักเลยนะคะ ดูนะคะ กินกันตุยตุยตุยเลย แล้วก็นอกอย่างจากนี้นะคะ ก็ยังมี เครื่องดื่มนะคะ เป็นนมเย็นหรือว่านมชมพูนะคะ มาเสิร์ฟให้กับเด็กๆทุกคนเห็นไหมคะ ทุกคนก็มานั่งรับประทานอาหาร ร่วมกันนะคะ คุณครูก็ยังจะคอยดูแลเด็กๆในการรับประทานอาหาร โดยเฉพาะน้องเล็กๆนะคะ น้องตัวเล็กของเรานะคะ ก็ต้องดูแลอ่ะมีการป้อนคุณครูด้วยค่ะอ่ะคุณครูไม่ได้กินนะคะ น่ารักไหม น่ารักเนาะอืมนี่แหละค่ะ เครื่องดื่มของเรา นมชมพูค่ะ ขอเบิ้ลด้วยนะคะ มีขอเบิ้ลด้วยค่ะ ขอเบิ้ลคนละแก้วสองแก้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ บอกคุณครูหนูหนูชอบมากเลยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีผู้ปกครองนะคะ เอาของขวัญมามอบ และก็นี่ก็คือของขวัญที่คุณครูจับได้นะคะ ของน้องๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ กิจกรรมดีๆ